สวัสดีครับ ผมตีที่ดินถูกบอกด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลอง ยี่สิบสาม ตำบลศีรษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกครับ วันนี้พามาชมที่ดินสวยทำเลดีบรรยากาศวิวท้องทุ่งนา อากาศสดชื่นเงียบสงบ เหมาะสำหรับพักผ่อน หรือว่าทำบ้านพักตากอากาศหรือบ้านสวน แถมยังเหมาะมากครับสำหรับใครที่สนใจเป็นนักลงทุนนะครับ อยากซื้อเก็บไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคตครับ โครงการนี้มีทั้งหมด ห้า แปลง โดยแต่ละแปลงนะครับ หน้ากว้างจะอยู่ที่เท่ากันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบ เมตรนะครับจากมุมธงตรงไปถึงตรงนี้นะครับ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร และลึกไปตามแนวธงด้านหลังนะครับ สามสิบสอง เมตร จนไปถึงร่องน้ำสาธารณะทางด้านหลังนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ถนนในโครงการนี้นะครับ กว้างมากเลยนะครับ กว้างเลยประมาณรวมไหล่ทางและประมาณ แปด เมตรเลยนะครับเนี่ยกว้างมากครับ รถเล็กรถใหญ่เข้าได้สบายเลย ด้านหน้าโครงการนะครับ จะติดถนนลาดยางนะครับ ออกเข้าออกได้หลายทางนะครับ ถ้าไปฝั่งทางนี้นะครับ จะไปทะลุกับวัดอารีราชนะครับ จะไปทะลุกับเส้นรังสิตนครนายกนะครับ หรือว่าไปทางนี้ก็จะไปออกมสวองครักษ์ได้นะครับ หน้าแปลงจะติดกับถนนลาดยางนะครับ ที่สำคัญคือมีสาธารณูปโภคครบนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ ผ่านหน้าแปลงเลย แล้วก็มองไปก็จะเห็นคาเฟ่ของครูลิลลี่นะครับ บ้านพุทธมณฑาคาเฟ่นะครับ เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ท้ายแปลงทุกแปลงนะครับ จะติดคลองส่งน้ำสาธารณะนะครับ กว้างประมาณ สอง เมตรนะครับ เผื่อว่าในกรณีที่เจ้าของที่ดินนะครับ ต้องการแบบขุดสระขุดบ่อนะครับ กลัวไม่มีน้ำใช้หรือว่าบ่อน้ำจะแห้งนะครับ หน้าแล้งนะ สามารถเติมน้ำได้จากคลองสาธารณะด้านหลังแปลง หรือว่าเอาไว้ระบายน้ำในหน้าฝนได้นะครับ ที่ท้ายแปลงทุกแปลงเลยนะครับ โครงการนี้มีทั้งหมด ห้า แปลง เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาท ไปจนถึง หกแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้คือรวมค่าโอนภาษีแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายวันโอนทางโครงการดูแลให้นะครับ คุ้มมากครับ หน้ากว้าง ยี่สิบ เมตร ลึก สามสิบสอง เมตรนะครับ มีท้ายแปลงติดคลองส่งน้ำให้นะครับ หน้าแปลงติดถนนสาธารณะกว้าง แปด เมตร สะดวกมากครับ ใจนะ ไฟฟ้าประปาถึงหน้าแปลงหัวหน้าโครงการติดถนนลาดยางนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าแปลงรอบๆ ก็มีชุมชนมีเพื่อนบ้านมองไปเห็นเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นทุ่งนานะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินบ้านสวนนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ จังหวัดนครนายก ที่นี่น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ปี ห้าสี่ ก็ไม่ท่วมนะครับ แถวนี้นะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ บ้านสวนเอาไว้ทำบ้านพักตากอากาศ หรือว่าไว้พักผ่อนซื้อเก็งกำไรก็แนะนำโครงการนี้เลยครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ หากว่าท่านดูแล้วชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และที่สำคัญนะครับกดติดตามนะครับช่องที่ดินถูกบอกด้วยของเรานะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆแล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้ในอนาคตครับซื้อขายที่ดินอย่าลืมนึกถึงที่ดินถูกบอกด้วยครับขอบคุณครับ